วันเสาร์อ้ายออกมาเด้อ
อยากเมือ อยากเมือบ่จัก
จักว่าอยากเมือจักบ่ ฮะ
อยากเมือนำอ้ายบ่จัก ฮะ มากับพ่อแม่เกี่ยวข้าวแล้วก่อนซะ หล้าสิเมือโรงเรียนนำซะ
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันเบิดคู่สู่สู่คนพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว บ้านป่าเนาะพี่น้องเนาะ ในมื้อนี้กะพอดีว่ามาฮับน้องสาธิตเมือเฮือนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้ออื่นนี่เพิ่นกะต้องไปเข้าโฮงฮ่ำโฮงเฮียนเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็แดดแดดพี่น้องในช่วงนี้เนาะ ป๊าด บ่มีฮอดลมพี่น้องเอ้ย หนาวอยู่สองมื้อแหละพี่น้องเอ้ย กลับมาฮ้อนอีกคือเก่าเนาะ ไปซะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ มาฮับเอาลูกเมือเฮือน ไปเข้าโฮงฮ่ำโฮงเฮียนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าทางพ่อเตี้ยเพิ่นนี่ เพิ่นยากเกี่ยวข้าวอยู่เนาะ ลาวเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็เมื่อย บ่าวยาวอาสาเมือส่งน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้อง จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย ก่อนสิเมือ หลานเฮียน สบายดี สบายดี เจ้าชื่อว่าจั่งใด
ฮะ
เจ้าชื่อว่าจั่งใด
หลาน
เจ้าชื่อว่าแนวใด
นี่
ฮะ
นี่
อีหล่าชื่อหยังเกาะ
ชื่อหล้า
ชื่อหล้า ชื่อแท้นะ คือเป็นอาหมวยน้อยคักแท้มื้อนี้ ฮะ สบายดีดู
สบายดี
โดย สบายดีงามๆ ใหม่เนาะ กินแล้วข้าวมาเนี่ย
กินแล้ว
ข้าวกับหยังเนาะ
กับตีน
กับตีน โอ้ ไปเอาตีนมาแต่ใด
เดี๋ยวตีนมาแต่ไหน
ไปตีนมาแต่ใด
มีอันเดียว
มีอันเดียว อาทิตย์สิเมือปะแล้วเด้ <laughs> คือมานั่งของหมอกอยู่นี่ บ่มีหมู่แล้วบัดนี้เนาะ มาพ้อกันได้ก็ตีกันพี่น้องเอ้ย พอไกลจากกันแล้วก็คิดฮอดกันได้บัดนี้เนาะ อยากสิไปไสบัดนี้
ลงไฮ่นา
ลงไฮ่นา ต้องไปเกี่ยวข้าวบ่ คือลงไปเซาะ
ลงไปเกี่ยวข้าว
แม่นบ่ <laughs> แม่นบ่ ต้องไปเกี่ยวข้าว ລະບ່າວຊິເມືອປະແລ້ວເດ້ບາດ ເພິ່ນເດີ ເສົາໜ້າ ຫຼືວ່າອາທິດ ລະບ່າວຊິມາຢ້ຽມໃໝ່ເດີ.
ໂດຍ.
ມີໝູ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ ອ້າຍເພິ່ນເມືອປະແລ້ວບາດນີ້. ມື້ວັນເສົາ ຍາຍເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິຊື້ລູກຊີ້ນໃຫ້ກິນ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ ຂອບມຸກຂອບໃຈຍາຍເພິ່ນດຸໆ ຢູ່ຝັ່ງໄທພຸ້ນ.
ເຮັດໃຈ
ນົບມືເພິ່ນກ່ອນ ນົບມືກ່ອນ ນົບມືກ່ອນ ນົບມືນະ ແນມກ້ອງກ່ອນ ແນມກ້ອງພີ້. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນເດີ.
ຂອບຄຸນເດີ.
ຂໍໃຫ້ຍາຍຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ໃຫ້ມີແຮງເດີ.
ທີ່ຮັກແພງຫຼານຮຽນ.
ແຮງຫຼານຮຽນ.
<laughs> ເປັນເຫງົາໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອ້າຍເພິ່ນຊິມາປະແລ້ວບັດນີ້ເນາະ. ເຫງົາແທ້ວ່າ ແຕ່ງຕົວອາມວຍອີກເດ້ບັດນີ້ເນາະ. ຜົມງາມຢູ່ ແຕ່ນີ້ຄືອັນມຸມແທ້ນະ ຮະ ມຸມແທ້. ຄິດຮອດລະບ່າວຢູ່ບໍ່? ຄິດຮອດລະບ່າວບໍ່?
ຮອດ ຄິດຮອດຢູ່.
ຄິດຮອດຢູ່. ຢາກກິນລູກຊີ້ນບໍ່? ກິນບໍ່ລູກຊີ້ນ? ລູກຊີ້ນເນາະ. ໂອ້ ມື້ວັນເສົາ <coughs> ທາງຍາຍຝັ່ງໄທເພິ່ນວ່າຊິຝາກເງິນມາໃຫ້ອີ່ຫຼ້າຊື້ລູກຊີ້ນກິນເນາະ. ນີ້ <laughs> ນົບມືຕະກໍຕະກໍຢູ່ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ແດດພີ່ນ້ອງ ແດດຈົນແບບເປັນແສງກະປອມແຍບໆ ແຍບໆ ຢູ່ເນາະ. ໂອ້ <laughs> ລັບມາ ມາ ລົງມາຊະ ສົ່ງອາທິດໄປ. ເອົາ ໃສ່ເສື້ອ ໃສ່ເສື້ອ ຕຽມໂຕ. ຕຽມໂຕບໍ່ນີ້ ມາໂຈນປ່າ.
ສະບາຍດີ.
<laughs>
ຕຽມ
ຕຽມໂຕຊິລົງ
ໄປໄຮ່ນາມັນ
ຕຽມໂຕຊິລົງໄປໄຮ່ນາກ່ຽວເຂົ້າ ປະຈຳການເນາະ.
ປະຈຳການແລ້ວ. ວ່າດີໄດ້ລູກລະ
ມານີ້ ມານີ້ລະ
ມາດູ ມາດູ ວ່າແນວໃດນະ?
ອັນນັ້ນມັນເຮັດໄດ້ນີ້ນະ.
ອັນໃດລູກ?
ເດັກອັນໃດ?
ຮະ?
ເດັກຫຍັງ?
ເດັກອັນນີ້ລະ ຫ້ອຍໄວ້ແລ້ວມັນ
ອໍ ເຫຼັກນີ້ນະ. ອໍ ມັນເກາະ.
ເປັນຫຍັງ ເປັນຫຍັງ?
ອໍ ເພິ່ນຫ້ອຍ ເພິ່ນມາ ເພິ່ນຕຳ ມັນດຶງເພິ່ນໄປບໍ່?
ບໍ່
ມັນບາດບໍ່ລູກ?
ທີ່ເດີ
ບໍ່ບາດ. ນີ້ ໄມ້ເບົາ
สิลงไปแล้ว ฮะ ขโมย
มือปะ
ที่สิเมื่อป้าเด้เงาบ่บาดนี้ อยู่ร่วมกันแต่ก็ใส่กัน
วันอาทิตย์วันเสาร์กะ อ้ายก็มาอีก
วันเสาร์
อ้ายก็มาอีก
วันเสาร์อ้ายก็มาพอดีได้อาทิตย์มา กับยายเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อลูกชิ้นให้กินอยู่ว่าซั่นมื้อวันเสาร์ <laughs> เฮ้ย เอาแต่ขับรถเนาะลูกชายข่อยก็ได้
กำลังเอาพอไอ้อยากไปซื้อขนมเลยเหรอ
กำลังแบบ ทำนี่กำลังเฮากำลังแบบ ยากนะพี่น้องเอ้ยยากกำลังยากอำรถบาดนี้ พอดีกระเทิน
มัน
กำลังห่าว
ยังบ่ค่อยจักหยังนะ
กำลังอยาก จับรถจับล่าง
เฮามันยาก
บ่ยาก
นี่ขี่ตามทางเฮานี่เพราะว่า ทางมันบ่ตรงเนาะ
แม่น
คือผู้นั้นเลี้ยวมาผู้นี้เลี้ยวมา
พ่อเราไป
มันบังป่า น้อยของหลายอยู่เทิงนี่อันนี้ให้อ้าย
อันนี้ของระเบ้าระเบ้าเสียเมื่อกิน
ใช่ลูกละ
ให้นั่นเมื่อกินถึงทาง
มันดูต้อง
โอ้ยอยู่เทิงกู โอ้ยขึ้นเอาขึ้นเอา ขึ้นเอา
เพราะว่าเด็กน้อยกำลังห่าวใส่กับรถกับราง
น้องปวด
กำลังแบบปวดนะ
ซื้อขนมอะขนมมีอยู่ไปซื้อขนมอะ
เพราะว่านี่กับป้าเราขี่รถบ่ยาวจน น้ำมันเกือบฮอด มันนี่ลึกใจ50ปั้นเลยบ่เนี่ย
สงสัยพอได้ซ่อนแน่นเนาะ
แม่น
สงสัยพอได้ซ่อนแท้ๆแหละ
ได้ซ่อนแท้ๆแหละ ยังบ่กล้าให้ขี่ออกถนนดอก
กับทางนี่เฮามันเพราะว่าทางมันบ่แปลน
แม่นอันนี้มัน
ย่านหมูปลาลูมาใส่นั่น
แล้วจอดนี่แล้ว ตอนนั้นก็ได้ละมานี่เด้อ
จอดก่อน
เมื่อเข้าโรงเรียนสาวหน้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยสิได้มาปะ มาแล้วไหม
คือว่าอย่างเมื่อตอนเช้า ตอนแรกมันแดดแทบเพิ่นว่า
ลม ยังมีลมนิดนึงเนาะมื้อนี้
ยัง
แต่ยัง
ใครอยู่วาน
แดด ยังแห้งอยู่พี่น้องเอ้ย
ลมกับบ่มีมื้อนี้มีลมอยู่มื้อนี้
มันยังใครแน่เนาะ อาทิตย์สิมาป้าแล้ว
แล้วเด่นกับไผบัดนี้
กับไผ บอกน้องดูบอกน้องดูกอดน้องดูมาป้าก่อนเด้อเนาะ นำก่อน
ใช่ฟาร์มเด้อ ฟาร์มเด้ เอ้านี่จ้ะ
สบายดี
สบายดีละบอกน้องได้ไหมล่ะก่อนน้องบอกน้องเมื่อ
วันเสาร์อ้ายออกมาเด้อ
อยากเมื่ออยากเมื่อไปจัง
แต่ว่าอยากเมื่อจักวะ ฮะ
อย่างเมื่อไอ้ไปตั้ง
<laughs>
ฮะ มากับ พ่อแม่เกี่ยวเขาแล้วก่อนซะ ลาสิเมืองเฮียนน้ำซะ
โดย
บอกอ้ายเด้อลูก
จักหน่อยอัน เพิ่นเกี่ยวข้าวแนะนำนี่ ก็อยู่แต่พุ่นรับบัด
ไปโรงเรียน อยู่น้ำกันกับอ้ายบาดนี่เด้อลูกเด้อ บันเสาร์แหละ เขาก็เมื่อลัดเอาอ้ายเด้อ
ได้จ้ะ
เนาะ โอเคบ่ลูก
<laughs> ไปซะเฮาน้องอาทิตย์ ค่ำแล้วเดี๋ยวพ่อยังสิไปเวียกต่ออยู่เนาะ
เวียกต่ออีก
มีนะเนาะ เอาไอ้จังไดก็ ปิดเฮาสิเดินทางเอาไปทางใดล่ะบาดนี้เนาะ โอ้ย ไปอัน ทำธุระแป๊บเดียวเองพี่น้องเอ้ย กลับมาน้องจะติดหายอีกเลย เอารถไปอีกเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ กำลังห่าวในรถเนาะ ทิดเอ้ย นี่ได้เสียงรถปืดปืดอยู่ อ้ายพี่น้อง กำลังห่าวที่รถใส่ล่างอยู่เนาะ มาเลยพี่น้อง โอ้ย กำลังจะขับรถขับล่าง มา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  โอ้ยเนาะ คักเพิ่นวะ ไป ใส่บ่ม
ครับ
เอาสิครับบ่ซะ เอาพอแล้ว พอ พอให้มันบ่นี่ ไป ใส่หมวกกันน็อกบ่ บ่ใช่ บ่แดดบ่ ขับยากบ่ ถือซะ ใส่หมวกกันน็อกก่อน
น่าจะใส่
ฮะ ไป
ทางนี้เนาะ
ไปเลยไป
ทางนี้บ่
มันฮอด
โอ้ยพอละ
นั่งบ่ มา นักเติมได้เลย
ไรบ่
60ปลายเนาะ
อ๋อ ธรรมดาไปเนาะ
ขับไปฮอดไสกิน ขับไปแต่ที่รถทัวร์นี่ก็ สุกเอาแล้ว บ่ได้สุกนำนะ เฮ้ย ເຮົາບໍ່ລືມຫຍັງລະວະເຮີ້ຍ?
ບໍ່ເຈົ້າລະ. ອໍ ໄດ້ ໄດ້ເຫັນເພື່ອນເນາະ.
ສິ່ງແທ້ ດຶງແຮງຫຼາຍ ປິດຫ້ອງ ຢາກຄືກັນ. ໄປ ໄປ ຈາກນຳທາງ ບໍ່ມີຂີ້ຕົມເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງກໍຖືວ່າ ໂອ້ໂຫ
ໂອ້
ຖືວ່າສະບາຍຢູ່ ແຕ່ມັນຊິຍາກນຳດິນຊາຍບາດ. ອ້າວ ຈະຂັບລົດ ເລີຍ ເລີຍ ໄປເລີຍ ປຶບ ຈັ່ງ ຂັບຮອດເຮືອນໄດ້ເດ້ ໄປກັນມາເດີ ໄປກັນມາ ໄປຫ້ວຍໄປຂົວເດີ. ຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ໃຫຍ່ເລີຍ. ເດີ ໜັກບໍ່? ໜັກແລ້ວນະເນາະ. ໄປ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະບໍ່ຍາກຊິຈົບຄລິບໃນນີ້ເລີຍເນາະ. ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຄອບຄົວສອງພໍ່ລູກ ບໍ່ຍາວມາຮັບເມືອໄປໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນລູກເນາະ. ພຸ້ນແຫຼະ ວັນເສົາໜ້າພຸ້ນແຫຼະ ເສົາຊິມາຮອດເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ກັບມາໃໝ່ອີກທີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ ຂອບໃຈ FC ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີກັນເບິດທຸກຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພາດປະການໃດຍາວກໍຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດທຸກຄົນນະພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຊ່ອຍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທາງບ່າວຍາວຄືເກົ່າຄືເດີມເດີເນາະ. ລາພີ່ລານ້ອງເພຽງສ່ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີເນາະ.